โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสตูล ร่วมกับ คณะกรรมการผู้ปกครองเครือข่าย ภูมิใจเสนอ กองทุนเด็กทะลุมิติ
เอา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 แน่ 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 ฉันรักเธอจนเมาสมสารก็เพื่อต้องการเธอมาดูแล ฉันรักเดียวใจเดียวเพียงเธอไม่ให้เจอโดนยิงลอยแพ เอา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 แน่ เอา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 แน่ เอาเอาเอาแน่ เอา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 แน่ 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 ฉันตั้งใจรวมเงินรวมทองก็เพื่อมากองให้เธอดูแล
Okay.
ฉันต้องการตัวเธอมาครองถ้าหากไม่มองโดนยิงมือแปร เอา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 แน่ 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 ฉันรักเธอดังปานดวงใจไม่อยากให้ใครเดินตามมาแล ฉันต้องการเธอมาเคียงใจถ้าแต่งกับใครโดนยิงนอนแบ เอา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 แน่ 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 ฉันนั้นคงต้องสิ้นชีวีถ้าหากไม่มีเธอมาดูแล ฉันนั้นเมารอเธอมานานทำไมแต่งงานโดนยิงลอยแพ เอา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 แน่ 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 เอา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 แน่
มาม่ามาม่ามาม่า มาม่า มาม่า มาม่า1 บวก 1ก็เท่ากับ2 2 บวก 2ก็ได้แค่4มันหัดอ่านหัดเขียนให้ดี วิชามีสุขีมากหลาย อยากสบายต้องไปโรงเรียน ต้องไปโรงเรียนต้องไปโรงเรี ยน ต้องไปโรงเรียนต้องไปโรงเรียน มันหัดมันเพียรมาหัดมันเพียร เริ่มเรียนวิชาเริ่มเรียนวิชา อย่าไปนู่นอย่าไปนี่ อย่าไปนู่นอย่าไปนี่ มาโรงเรียนมาโรงเรียน มาโรงเรียนมาโรงเรียน มามา มามา มามา1 บวก 1ก็เท่ากับ2 2 บวก 2ก็ได้แค่4มันหัดอ่านหัดเขียนให้ดี วิชามีสุขีมากหลาย อยากสบายต้องไปโรงเรียน ต้องไปโรงเรียนต้องไปโรงเรียน ต้องไปโรงเรียนต้องไปโรงเรียน มาหัดมันเพียรมาหัดมันเพียร เริ่มเรียนวิชาเริ่มเรียนวิชา
สวัสดีค่ะ โรงเรียนของหนูมีชื่อว่า โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสตูลค่ะ แต่หนูและเพื่อนๆมักเรียกกันว่า โรงเรียนอนุบาลนกเพนกวิน เพราะมีรูปนกเพนกวินติดอยู่ที่รั้วเต็มไปหมดเลยค่ะ โรงเรียนตั้งอยู่ในเขตชุมชนบ้านหัวทาง ใกล้สนามกีฬาราชกิจประการ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึง 3 มีเพื่อนๆประมาณ 500 คน คุณครูใจดี 28 ท่าน มีคุณครูอารมณ์ คุณภักดี ครูพี่แป้ว เป็นผู้อำนวยการค่ะ โรงเรียนเปิดสอนมาได้ประมาณ 2 ปีแล้ว ท่านนายกพิบูลราชกิจประการ หรือคุณลุงโตบอกว่า เหตุที่ตั้งโรงเรียนที่นี่ เพราะเหตุอยู่ใกล้ชุมชน มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก การดูแลเด็กก็ทำได้ง่าย กิจกรรมและหนูและเพื่อนๆทำอยู่ที่โรงเรียนมีมากค่ะ เช่น ที่หน้าเสาธงมีการร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และออกกำลังกาย ในห้องเรียนได้ฝึกเขียนกอไก่ขอไข่ วาดรูป ปั้นดินน้ำมัน ต่อจิ๊กซอว์ ร้องเพลง และได้เต้นอย่างสนุกสนาน คุณครูจะมีนิทาน สนุกสนุกมาเล่าให้ฟังทุกวัน นิทานที่หนูและเพื่อนๆชอบส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่มีเจ้าชายและเจ้าหญิง แม้คุณครูจะดังเรื่องเดิมมาเล่าซ้ำอีกแต่ทุกคนก็ชอบก็ตั้งใจฟังอยากตื่นเต้น จนจำนิทานเรื่องนั้นไปเล่าต่อให้คุณพ่อคุณแม่ฟังที่บ้าน ได้อย่างแม่นยำ ที่โรงเรียนหนูมีสอนคอมพิวเตอร์คุณครูสอนให้ใช้เมาส์ คีย์บอร์ดและใช้โปรแกรมวาดรูประบายสี และมีเกมสนุกสนุกไล่เล่นด้วย บางวันก็ได้เข้าห้องเรียนกระดานอัจฉริยะ หนูชอบห้องนี้มากเพราะได้เห็นหน้าจอใหญ่ ใหญ่กว่าโทรทัศน์ที่บ้านหนูซะอีก
มาโรงเรียน มาโรงเรียน อย่าไปนู่น อย่าไปนี่ อย่าไปนู่น อย่าไป
เวลาพักเที่ยงหนูและเพื่อนๆจะกินข้าวที่โรงอาหาร แม่ครัวทำกับข้าวได้อร่อยถูกใจมาก หลังกินข้าวคุณครูจะให้ล้างหน้าแปรงฟันและนอนพักผ่อนพอตื่นนอนทุกคนก็ต้องเก็บที่นอนให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้าน ก็จะได้กินนมและขนมอร่อยๆด้วย และหนูและเพื่อนๆจะเล่นซุกซนแล้วแต่ใจตัวเองการบ้าน แต่หนูก็รู้ว่าคุณครูรักและเป็นห่วงพวกหนู พวกหนูก็รักคุณครูด้วยค่ะ และอยากจะมาโรงเรียนทุกวันค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เพื่ออนาคตที่ดี และวันข้างหน้า นักเรียนอนุบาล 2/3 โรงเรียนอนุบาล เทศบาลเมืองสตูล รายงานค่ะ เย้